ความปลอดภัยในเรื่องของการบรรทุกเกินเนี่ยกรมเจ้าท่าเนี่ยให้ความสำคัญมากนะฮะเพราะว่า อุบัติเหตุในบางครั้ง ก็เกิดจาก การบรรทุกน้ำหนักเกิน อุบัติเหตุบางครั้งเกิดจากสภาพภูมิอากาศ เพราะมีคลื่นลมทะเลอะไรต่างๆนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ทั้งผู้ประกอบการและก็ประชาชนผู้เดินทางนี้เนี่ย น่าจะให้ความร่วมมือหรือใส่ใจคำเตือนหรือข้อแนะนำจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งกรมเจ้าท่าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือทุกแห่งที่คอยอำนวยความสะดวก แล้วก็ให้คำแนะนำหรือกำ กำกับในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องขอความร่วมมือภาคประชาชนที่ต้องแจ้งเบาะแสหรือข่าวสาร อย่างเช่นเรือโดยสารบางอย่างลักษณะเช่นเรือสปีดโบ๊ทหากท่านโดยสารไปแล้วเนี่ย เห็นว่าเขาขับ ด้วยความรวดเร็วหรือว่าขับลักษณะหวาดเสียวเนี่ยต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าเมื่อท่านถึงฝั่งหรืออะไรก็ตามนี่เนี่ยเพื่อจะได้เรียกผู้ควบคุมเรือนี่มาตักเตือนหรือว่า <coughs> ลงโทษ ฐานไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมเจ้าท่านะฮะ เพื่อ เป็น <coughs> การป้องปรามการเกิดอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงนี่นะฮะนั้น หรือว่าเรือบรรทุกเกินเนี่ยท่านจะต้องปฏิเสธไม่ขึ้นเรือลำนั้นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ